สวัสดีครับทีมงานอินดีไซน์พบกันอีกแล้ววันนี้เราพามาดูนะครับเพื่อนๆนะครับพามาดูหน้างานกันวันนี้เราก็ให้ทีมงานของเรามาติดตั้งตัวเหล็กฉีกนะครับทำฟาสาดด้านหน้าอาคารนะครับ ก็ปกติแล้วเวลาทำตัวเหล็กฉีกเนี่ยส่วนใหญ่ก็เจอปัญหาเชื่อมไม่ค่อยติดนะครับแล้วก็ เชื่อมแล้วมันขาดมันทะลุนะครับอ่าเดี๋ยวคลิปนี้เราพาเพื่อนๆมาดูกันว่าเราทำยังไงนะครับอ่าเหล็กเหล็กฉีกมันเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ อ่า แบบนี้นะครับ อ้าวคุณตุ๊ ยังไงครับวันนี้คุณมาทำอะไรครับช่วยอธิบายหน่อย
เชื่อม
โอ้ยไฟเข้าหน้าโอ้ย
เชื่อมเหล็กฉีกอยู่ครับ
ฮะ เชื่อมด้วยวิธีอะไรครับ
ใช้เครื่องมิกครับ
อ่าไหนลองเชื่อมให้เพื่อนก็ดูหน่อย
ครับผม มันจะง่ายกว่าที่เชื่อมครับ
อ่า ไหนลองเชื่อมหน่อย แย่อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวปิดแป๊บนึงปิดลูกหนูแป๊บนึงจำไหน อ่าไหนลองลองเชื่อมโชว์หน่อย อันนี้เผื่อว่าเพื่อนๆบางท่านรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าบางท่านบางลูกค้าบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าเวลาเชื่อมแบบนี้มันจะขาดบ่อยนะครับ เราก็ใช้ตัวลวดเชื่อมมิกไปเลยอันนี้ใช้ขนาดเท่าไหร่เส้นลวด
เส้นลวดหนึ่งมิลครับ
อ่าเส้นลวดก็ใช้เส้นเล็กๆนะครับอ่าแบบนี้นะครับขนาดหนึ่งมิล ก็กดไปเลยครับเพื่อนๆแต่ทีนี้เวลาเชื่อมเนี่ยไอตัวลวดเชื่อมเนี่ยหัวมันชอบติดอ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เนี่ยหัวมันชอบติดแบบนี้เห็นไหมเขากำลังเอาครีมดึงอยู่นะครับ เพราะว่าเขาไม่ยอมเอา ไอ้น้ำยาทาหัวมัน ใช่ไหม พอไม่ไม่เอาน้ำยาทาหัวมันก็จะลวดมันก็จะติดอ่าอ้าวคุณบอยเชื่อมโชว์หน่อยสิครับเป็นยังไงครับ ฮะ หัวตัดอีกแล้วโอ้ยตายแล้วตันทั้งคู่เลย นี่แหละคือไม่ยอมใช้ไอ้ตัว ตัวหล่อลื่นตัวหล่อลื่นอ่าตัวหล่อลื่นก็ตัวนี้เลยเพื่อนๆ ตัวแบบนี้ อ่า แบบนี้เลย ลักษณะตัวนี้นะครับอันนี้วันนี้ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นมืออาจจะสั่นนิดนึง ตัวนี้อ่า คือเชื่อมไปแล้วก็ต้องแตะไอ้ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่แตะหัวก็ตันเนี่ยเนี่ยเผลอแป๊บเดียวตันเลย นะครับ ลักษณะรอยเชื่อมกันก็เชื่อมลงบนตะแกรงเหล็กฉีกเนี่ยก็คือเชื่อมถี่ๆนะครับลักษณะแบบนี้ อ่าเผื่อว่าเพื่อนๆกำลังจะทำหรือคุณลูกค้ากำลังจะทำก็ฝากบอกช่างกันแล้วกันนะครับว่า ให้เชื่อมใช้ตัวเชื่อมมิกนะครับ เชื่อมไปมันก็จะ ไอ้นี่หน่อย แตะได้เยอะหน่อยถ้าเชื่อมธรรมดามันก็จะ ขาดง่ายนะครับอย่างเงี้ยก็เชื่อมถี่ๆไปเลย นะครับ โอเคเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเผื่อด้านใดยังไม่รู้ก็ลองทำตามดูนะครับตู้เชื่อมก็ซื้อเอานะครับตู้เชื่อมมิกแบบนี้ อ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเพราะว่าของเราก็ซื้อมาสองสามเครื่องก็ใช้ได้อยู่อ่าลักษณะแบบนี้ก็ว่ากันไป โอเคคลิปนี้มีอะไรบอกทางบ้านไหมครับคุณตุ๊
ต้องจิ้มน้ำยามันตลอดนะครับ
อ่าเห็นไหมหัวมันจะติดอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆดู
หัวมันก็จะติดอย่างเงี้ยครับ
คือเอาง่ายๆ
สะเก็ดมันนะครับย้อนเข้าตัวนี้ครับ
อ่า
ถ้าเราจิ้มน้ำยาแล้วมันจะลื่นมันจะไม่ติดครับ
อ่า อ่าก็คือเชื่อมไปกดไปกดไปแล้วเราก็เอา
ครับผม
จิ้มใส่ตัวน้ำยาของมันนะครับ
ใช่ครับ
ก็ บางท่านก็ดูว่ามันง่ายๆนะครับต้องลองทำดูว่าง่ายหรือยากก็ลองดูแล้วกันโอเคคลิปนี้เดี๋ยวสลับหน้ากล้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเผื่อว่าเพื่อนๆจะให้ไลฟ์สดเรื่องอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้อันนี้วันนี้ เยอะครับชุดอุปกรณ์โอเคไปแล้ว <laughs> บ๊ายบาย